บ่ฝากไป
ปาด
เออบ่ฝากบ่ฝากบักหลาไปไป
บ่ควรที่จะมังเต้นซะด้วย
ไปมั่งล่ะไปมั่ง เสียไปทางใดคนมั่งเต้น
Good morning ค่ะ
เป็นจังไดล่ะ
มันเจ็บตีนอีกแล้ว
ยังคือถอด
ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
เละด้วย
เป็นจังไดคือถอด
เละเลยกอดเลย
มานบ่เมื่อคืนได้มาไล่บ่
นี่มาไล่สู
ปะโทปะโทขอน้ำพอตัวนั้น
ยังไม่ได้ทำให้ มีอยู่ ก็มีอยู่
คือว่าก็มีอยู่
เอาถุงน่องขาดด้วยมันเป็นเป็นแฟชั่นลูก
มันค่ะ
เอามันเป็นมันเป็นไฮไลท์มันเป็นดีไซน์
คือว่าซื้อเนี่ยลูก
มันเป็นสไตล์ของหนู
คือว่าซื้อใหม่เนี่ยลูก
ซื้อให้ลาเนี่ย
ขอขอแม่ติง แม่ซื้อให้ลาเนี่ย
เออแม่มีอยู่แม่เสียให้ดอก
มีอยู่เด้
เอามาให้แน่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียบ้านมื้ออื่นมื้อฮื้อเสียวมาให้
อืม
มืออนตัวเขากลับ
เออมื้อ
เออก็บ่ได้เถียงดอกมื้ออื่นมื้อฮื้อแม่เสียวมาให้
อื่นนั่นล่ะ เดี๋ยวแม่เสียมาให้มีอยู่
มันมันมันยังเจ็บอยู่เลยก็อันอย่างแม่ติ่งว่าน่ะของหนูมันมันหนูสูงแล้วหนูลดลงสักนิดได้ไหม
แม่น
อืม
เนาะเพราะว่าอีนั่นมันสูงอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เออ
แม่ก็บอกว่าลดลงเด้ล่ะ
เออมันสูงอยู่แล้วเนี่ยล่ะ
เออ มันสูงอยู่แล้ว เอาจักสามนิ้วก็พอ
อันนี้อ๋ออันนี้พ่อฮักซื้อมาให้มันซื้อมาให้โอ้ถ้าถ้าซื้อ
ขนาดเท่ากับสี่นิ้วก็ได้ตัว
เนาะอันนี้มันอันนี้มันกี่นิ้วเนี่ย
อืม มันหา
ไว้บ่หกก็เจ็ดพุ่นแล้ว
บอก
หาหก
หกวะ
น่าจะหก
เออพุ่นแล้วหกหาบ่แม่น
อืม
ใบสูงอยู่แล้ว ไม่ต้องนั่นหรอกไม่ต้องนั่นหรอก
อ้าวบูบี้รองเท้าใส่แล้วพ่อ
ใส่กระบวนลูก
โอ้ยขึ้นเวทีน่ะบ่
จักบาท
เอาจั่งซี้ซะล่ะเรา
ก็หลายบาทอยู่
เขาบ่ตัดเราไปตัดเอง
เอามันตัดได้ตัว
เราไปเลื่อยออก
แล้ว
เอาเรื่อยแต่ตัวนี้ซื้อได้ยังไงสมัยนี้นะ
เราก็ว่าไปซั่นล่ะอ้ายเราก็ซื้อใหม่ซั้นแหล้ว
อืม ไปไปไปหาเก็บของไปมันสิบท่านเขาเขาสิมาตรงแห้งตรงลงเป็นรางอยู่
ไอ้ลาไป
ปวด
โอ
แสดงว่ามันปวดเวลามันปว้ดมันปวดดีบ่
ย ปวดแหล้วมันสูงเนาะ
บ่ บ่เวลาเขาใส่เขาปวดดีบ่เวลาปวดเนี่ย
ปวดตัวมันสูงไง
เด็กน้อยเขามาบอกว่า
ปวดตัวมันสูงเนาะ
อันน้องไปสูงแล้วอะเอาลุงจักหน่อยบ่ได้ติแม่
เออ
อืม
มันเขามีรองเท้าใส่
มันก็ปวดตัวมัน
เออคือมันบ่มีใส่
พาไปซื้อใหม่โลดไอ้ตุ้ยไปบ้านเฮาอั่นอีหยังประตูน้ำก็บ่อึดเด้อล่ะ
สูงเนาะ กำลังใจจากแม่ยาป๊า
กำลังใจจากแม่ยาแล้วก็แม่สัมพอง
ดโธ่ จากแม่คำพอง
ไปพาไปเซเว่นแต่ว่าเลี้ยงเด้
ไม่ไปแล้ว
เออ ต้องเลี้ยงแม่ได้อค่ะแม่พาไป
เออเอายางไปพี่กันนั่นล่ะ
บ่ได้ทายตอนนี้ไป เพราะว่าตืดตืดตืดเพลงใดก็ทายยากยาย
เอาแต่ไปหยุดวานบ่ไปโอ้ข่อยจื้นข่อยขี้คร้านกูวางสิแหละนาง
ค่ะ
อืม
เขาเมื่อกี้ก็บอกให้ไป
เอาถ้าคุณเขาเจ้าหัวกันนี่หยัง
ยายอันนี้จังซี่ก็มวนสู่รูใจหลายโอ้ยฉันหาที่มาของสูตรสีน้ำเงินแล้วนี่ผู้ใดนั่นยาย
นัดสุรศักดิ์
เอานัด นัดก็ตัดสุดบ่
มื้อนี้มื้อนี้ ไปมื้อมื้อนี่ครับไปวันที่สิบสี่สิบสี่สิบห้าวงไปเสด็จแฟนแล้วก็
ป๊าดเหลียวเหลียวมาเขาบ่รู้จักนัด
มื้อจะไปวงยังอีกครับ
ขอแก้อะไรไปบ้างนี่
ไปครับ
เราก็เจอกันเรื่อยๆนะ
สิบหกตุลาวันเกิดนั่นเด้อครับ เด้
อ่
เออ
อ
าเลิศ
ฝากไว้ด้วยครับสิบหกตุลาเจอกันที่หนองไฮ
เออสุรศักดิ์นะคะ ผู้ใดอยากได้
นะครับขอนแก่นหนองเรือครับผม
ว่าอยากได้อ่ะเตอร์เสด็จแฟนค่ะนี่นะ
นา
ฝาก
คะวงหน่อยค่ะ
นาก็เป็นแบบ ใสๆขึ้นเนาะ
ว้าอย่าไล่แหม่
เอ้า แต่ก่อนหน้าหน้านัดจะเป็นแบบ
เอาบ่เว้าแมน
สิวเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะ
ครับ
อยู่แมนอยู่
มันไม่ค่อย
สงสัยได้น้ำดี
บอยว่าแม่นเหรอเขาก็ไป
เออไม่
บ้าน
รักษา
น้ำน้ำประปาน้ำอะไรแหม
ไปวงไปไปวงน้อยเพิ่นหน้าตาแบบน่ารักน่ารัก
เขาต้องรักษาภาพพจน์เสด็จแบนเด้
เขานอนรีสอร์ทนะ
เออ
แม่นครับต้องแบบ
ได้นอนเต็มที่
บ่ได้ตากแดดติ
จะ บ่ตั้งแต่ใจอยู่วงใหญ่ปีที่แล้วจอยก็ดีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้หุ่นดีแล้วพอดีเลยค่ะนี่
เออ
ช่วยมันหน่อยจริงๆ
อย่าไปเอาอ้วนอีกเด้อเอาสักนิดพอดี
ตัวหนาใหญ่อยู่ด้วยครับผม
นี่แหละหุ่นพอดีเออหนาใส
หน้าใหญ่อยู่
อ๋อนะพอดีแล้วพอดีแล้ว
หนา หนาเต็มดีเพราะว่าปีที่แล้วหนาเป็นแบบคนจอยค่ะคนนอกปีที่แล้วหนาตอบปีนี้หนาเต็มพอดีโอเค
หน้าตอบเนาะ ปีนี้ราศีจับเอา
อ้วนอ้วน
อ่
แม่ราศี
ง่ายๆ
แล้ว
า
จับ
ก็
ได้ชอบ
อืม
ฝากเพลงใหม่เดี๋ยวกำลังสิมีครับผม
รำคำชมเต็มๆด้วย
เฮ้ย จริงเหรอ
แม่เพลงใหม่ไหมอีกแล้ว
ป้าไปป้าไป
เพลงอะไรอ่ะ
เป็นเพลงอ่าเป็นมันเป็นโปรเจกต์ของค่าย เป็นเพลงประกอบซีรีส์รถแห่
ขาของเท้าเอาบุญนะบอก
อืม
อะไรครับ
ขาของเท้าเอาบุญนะบอก
บอเมน
ว้
อ่
กันนี่นี่
า
า
นี่นี่นี่ขาของเขาว่าบุญเนี่ยเจ้าของเพลงนะเสียออกด้วยค่ะ
อันเอาบอกครับ
ล้อด้วยค่ะล้อดนตรีอยู่ค่ะเลย
เพลงเดียวครับ
ขาของเท้าเอาบุญ
ขาของเขาเอาบุญ
นี่ล่ะขาของเขาเนี่ยล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขอให้มีส่วนรวมด้วยนะคะ
นางเอกนางเอก MV
นางเอกเอมี่
นางเอวี่
ขอให้ได้บุญนะเด้อ
เนี่ยแล้วเอวี่สองคนเนี่ยล่ะ
นางเอกเอมี่เนี่ยแมน
อันนี้แหละนั่งเอกค่ะ
แม่นี่ขาของเขาบุญจะลืมนะค่ะกำลัง
ขาของเท้าเอาบุญ
เอาขอบคุณมากมายนะลูกชายจ้าเจอ
แกะ กำลังแกะใส่อัน
อ่าฝากไว้ด้วยครับ
ครับครับ
ใส่เพลงนางดนตรีบอกใส่ดนตรีอยู่แมน
เก็บของลูก
เอาถ่ายรูปไปลูกหน้าจอกัน
ค่ะ กันใช้ค่ะอืมเออ
เฮ้ยอุ้ย
แล้
เจ๊โฮมต้องถ่ายคู่สิ
บ่ธรรมดา
ว
เจ๊โฮม
เด้นี่
ฮะ
ร้อยร้อยเด้นี่ร้อยเด้นี่เกี่ยวโฮม
บอกว่าเป็นอย่างไรฮะว่ามันใกล้อันมันมันคนละอย่างโพด มันไกลกันเลยกันเลยเอาเป็นแฟนครับ
อะไร อะไร
ถ้าเป็นแฟนกับคุณลุง
ครับ
แมนพระเอกเต้ยเสด็จแฟน
เชื่อลูกเชื่อเต่า
ป๋า
นะ
เนาะแม่
มื่นพ่อกัน
โก้
คะ
ที่เราครับ
ฝากป๋าโก้ด้วย
เสียลูกเสียเต่าไปละค่ะ เพราะว่า
เซลเหรียญเซลมาได้ลูกเด้
ป๋าใหญ่ใจ
ครับแม่
อ
เฮงเฮงมันหมานเฮงเฮงมันหมาน
เอาแม่บายด้วยลูก
ว้า
เออ
ยขาของเขาเอาบุญที่หลีได้อเนาะ
ไว้ยาเด็กญาติแม่นี่ดัง
เอ้ยยันเรื่องนี้ดังอยู่
ดังดังย้อนเจ้โฮมนี่แหล้ว เละปานหยังล่ะบัดนี้
รู้ไหมกี่ซ้อนแล้วไปแล้วชอบไหมกี่ซ้อน
ไปลาจบไป
อันก็เจอหลายพี่น้องเละ
แม่นมันเละแรง
เจอแบบเหนียวที่นั่งเมื่อตั้งแต่อันฉากสามแล้ว
ยายเลยได้ถ่ายบ่
บอบริไทย
ก็ว่าอยู่พจนาพาไปถ่ายถ่ายอิหยังอุ๋งอิ๋งเมียแล้ว
แต่ข่อยกระตือนบ่ทันไปนอนในรถปวด
มันจื้นเนาะ
ใครวะน่ะ
ใคร ขนาดว่าได้ซื้อของกับปั่นกูแขนเพื่อได้หน่อยก็เมียนของเมียนหยัง
ถ่ายไม่ใช่ไก่
อืม
โอ้ยนี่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 
บ้าเด้อในเต้นน่ะ
เอ้า
แม่ยกทางใดนี่
อันอุ๋งอิ๋งคือเมียไวแท้ล่ะคือบ่เอิ้นแม่แหน่
น้องจะไปถ่าย MV นะ ไปถ่าย MV เพลงศรีสะเกษ
อ๋อ
โอ้ยปากปากดีนี่
ว้ายอะ
ไปถ่ายไสล่ะล่ะ
อยู่ห้วยอันอยู่ไสบ่บุอยู่กำแพง อันวัด
อยู่กำแพงเพชร
วัดสากำแพงอิหยังนี่ล่ะข้อยลืมแล้ว
อ๋อ เทียน
เราไปนั่นล่ะว่าแม่เคยไปแล้วเดะวัดสักกำแพง
วัดสักกำแพงมันเป็นเป็นวัดแบบอันนี้
อืม
มันก็เลยต้อง
เออมีของเก่าล่ะอิหยังเพิ่นนั่นล่ะอืม
วัดวัดเก่าแก่โบราณบ่
วัดเก่าแก่โบราณก็เลยต้องไปถ่าย ถ่ายแล้วเพิ่นก็สิเอามาประกอบกับรูปกับ
บ่
เออซุป
เพลง
ธรรมดาเดะเฒ่า
ตาเนาะธรรมดาติ
เออ คนดังเดะนี่
อยากลองอยากบาทบ่ยายอยากยืมขาเนี่ย
คนดังต้องมาถามคนดัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ่าย MV เพลง
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ง
แพงบ้าน พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับส่ำนี้พี่น้องเด้อ สำบายด
ถ่ายจักโมงแล้วล่ะแม่สิไปลัดอยู่พู้นซั้นเดะ
ี สามโมงแลง
สามโมงแรงแหม่ยายจะไม่ได้เมาสามหลอไปติ
สามโมงแลงจั่งสิไป
พี่น้องฝากคลิปนี้ไว้กับบิวตี้ บิวตี้ยังดีวะ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิป
บิวตี้เพชรบ้านแพงค่ะ
ค่ะ
หน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง